เพลงอ่ะในฐานะของของมันเป็นมันเป็น element ที่ขึ้นตรงกับผู้กำกับแทบจะที่สุดนะฮะมันคือความคิดเห็นของผู้กำกับที่มีต่อฉากฉากนั้นมันจะเป็นมุมของตัวละคร
อืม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 ใช่
มันจะเป็นมุมที่ผู้กำกับจะบอกว่าคนดูจะควรจะรู้สึกแบบไหนอะไรเงี้ยมันมันมัน
อืม
subjective มาก แล้วก็มันกำหนด mood and tone ของของภาพรวมของซีรีส์อะไรเงี้ยฮะซึ่งซึ่งเราเราก็มาคุยกันในทีมโปรดิวเซอร์กับผู้กำกับเนี่ยฮะเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราจมไปกับความเป็น business มากๆผมว่าคนดูมันจะเหนื่อยเกินไปนะพี่เก้งก็ดำริขึ้นมาว่าเฮ้ยหรือลอง step ออกมาแล้วแล้วกลับมาหาคำว่าสนุกมากขึ้นนะฮะซึ่งจริงๆคำผมว่าคำว่าสนุกอ่ะเป็นคำที่พูดแล้วดูก็สนุกง่ายๆ
อืม อืม
แต่ผมว่าจริงๆมันทำยากมากเลยการจะทำให้คนดูรู้สึกว่าอินตลก
อืม
แล้วก็ดราม่าไปกับมัน มันรวมมันรวมอยู่ในคำนี้ฮะคำว่าสนุก
อืม
แล้วผมว่าผมว่า direction เพลงที่พี่เก้งเลือกมา โดยเฉพาะยิ่งเพลงเพลงตอนจบของซีรีส์นั่นคือ
อืม
key เลยฮะเอ่อเพลงตอนจบของซีรีส์แต่ละตอนน่ะมันจะมีความแบบพุ่งทะยานมีความมีความไรเดอร์มดเอ็กนิดนึงอะบอกไม่ถูกเออ
ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่เออ ความเป็นมดเอ็กใช่เออ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีความแบบสู้ต่อไปลุยเว้ยพวกเราอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ เออใช่ใช่